โอ้ยไม่ไหวเลยอ่อนมาก
กลับยังไง
เอาเปล่า ทำอะไรวะ ถ่ายวิดีโอใช่ไหม อย่าลงเว็บนะไม่ได้ เดี๋ยวเฉาเดี๋ยวเฉา
ปาร์ตี้ยาอี
อันนี้เจ้าของปาร์ตี้เลยนะ
ไหนคนนี้เหรอ
คนนี้เจ้าของปาร์ตี้ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรนะจะเลี้ยงเลยเหรอเฮ้ยไม่เกรงใจว่ะ
อันที่สามต้องเรียนกัน อันที่สามต้องเรียนกันโอ้ยร้อนมาก
คนนี้เป็นเจ้าภาพวันนี้นะคะ
ไม่ลอยเลยเกียไปหลายรอบแล้วเนี่ยวันเนี้ย
ต่อ
ไม่รู้เลย
ไอ้เจ๊เขียนดิ ไอ้ร้านที่ไอ้น้ำมันมีขาวร้านนั่นน่ะ